สองหนึ่งค่ะ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่วัยใส เป็นยังไงบ้างคะกับบทบาทนี้
อ๋อก็จริงๆเป็นเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่รับบทแบบนี้ค่ะแล้วก็เอ่อก็เป็นบทที่ใกล้เคียงกับตอนนี้ของตัวเองมาก
อืม
<laughs> ใช่
บทบาทเป็นยังไงบ้างคะ
เราต้องมีการแบบเออไปซ้อมบทบาทอะไรของตัวเองก่อนไหมเพราะเพราะเราไม่เคย
ใช่ค่ะ ใช่เราไม่เคยก็เอ่อตอนแต่ว่าตอนแรกที่ที่ทางกองบอกว่าเอออยากให้เนยรับบทนี้อะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็เราก็มี plan แล้วแหละว่าเราจะมีน้องอะไรเงี้ยเออแต่ว่าเราก็มีเพื่อนๆนะคะที่เขาแบบมีลูกแล้วอะไรเงี้ยเราก็เราก็คุยกับเพื่อนแล้วก็คือทำการบ้านมาเหมือนกันว่าเอ้ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ่า อืม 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 ไม่ไม่ใช่ว่าเราตั้งท้องเพื่อบทบาทนี้เลย
มันก็จะเกินไปนิดนึงไหมคะ <laughs> ใช่
<laughs> เกินไปนิดนึงใช่ไหมคะ สำหรับการเล่นซีรีส์วายค่ะในบทบาทนี้เรามุมมองยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วส่วนส่วนในบทของเนยเนี่ยไม่ได้รับเป็นแบบบทวายหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม อืม
คือเนยรู้สึกว่าตอนนี้มันก็เหมือนสังคมของเรามันค่อนข้างที่จะเปิดกว้างในเรื่องนี้แล้วอะไรเงี้ยเนยรู้สึกว่ามันก็ดีเหมือนกันที่มีซีรีส์แนวเนี้ยออกมาค่อนข้างที่จะเยอะอะไรเงี้ยมันทำให้เหมือนคนได้เข้าใจมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืมตอนนี้การถ่ายทำเป็นยังไงบ้างนะคะพี่เนยคะ
ในส่วนของเนยก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่าตอนนี้
ใช่
อืม
เยอะไหมคะในการถ่ายทำเหนื่อยไหมพี่เนย
ไม่เหนื่อยค่ะก็แบบว่าคือเนยเนยมาแบบเหมือนเป็นรับเชิญ
อ่ารับเชิญ
อืม
ใช่
อืม
สอแสดงว่าก็ไม่ค่อยได้ออกเยอะเท่าไหร่ใช่ไหมแบบที่ต้องแบบมาออก
ต้อง ต้องโหมงานหนักอะไรไม่ขนาดนั้นเนาะ
กล้องอะไรเยอะมากใช่ไหม
ไม่ขนาดนั้นค่ะเพราะว่าบทบทมันไม่ได้แบบว่าแบบหนักหนาอะไรขนาดนั้นใช่
อืมถ้าอย่างนั้นครับ
อืมก็จะได้ไม่ส่งผลด้วยเนาะ
กับน้องเนาะไม่ไม่ส่ง
อ๋อไม่เลยค่ะชิวๆค่ะกองนี้เขาก็น่ารัก
เออชิวๆ
น่ารักอยู่แล้ว
ด้วย
อืม
ถ้างั้นฝากนะคะฝากติดตาม We Love ค่ะ
ค่ะก็ฝากเรื่อง Reloved เริ่มใหม่หัวใจเดิมด้วยนะคะก็อยากจะบอกว่าเอ่อตัวเอกของเรื่องก็คือตั้งใจเล่นมากๆแล้วก็เอ่อมีอะไรหลายๆมุมค่ะมากกว่าเกี่ยวกับเอ่อคู่รักอย่างเดียว
อืม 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 production ก็เลิศเนาะ
ใช่ production แล้วก็ภาพสวยมากค่ะบอกไว้ก่อนเลยยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยกันนะคะ
เออ โอเคค่ะอันนี้เมื่อกี้คุณแม่ในจอเออคุณแม่นอกนอกจอในจออันนี้คุณแม่นอกจอบ้างคุณแม่ในชีวิตจริงเป็นยังไงบ้างคะกว่าจะมีวันนี้พี่เนย
โอเคค่ะ เออ อืม
อ๋อก็เหนื่อยกว่าที่คิดค่ะ <laughs> คือตอนแรกอ่ะคือเนยอ่ะเข้าใจว่าตัวเองอ่ะเป็นคนสุขภาพดี
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็คิดว่าเอ้ยการที่แบบว่าเราจะมีลูกสักคนเนี่ยมันไม่น่าจะยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าปรากฏว่าอ้าวเรามียากเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ค่ะ อืม ปียากยากชนิดที่ว่ายังไงบ้างคะ
คือว่าเอ่อจริงๆในสุขภาพของตัวเองเนี่ยดีสมบูรณ์ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีเรื่องของบางทีมันเป็นเรื่องของเจเนติกกรรมพันธุ์อะไรพวกนี้ด้วยอะค่ะใช่
ค่ะ อ๋ออืม
ที่ที่ที่แบบว่ามันเราอะมองข้ามไป
อ๋อ
ค่ะ
ใช่เรามองแค่ว่าเราสุขภาพแข็งแรงเรากินคลีนเราออกกำลังกายเรานอนดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ค่ะ
ทุกอย่างมันจะต้องดี
อืมแปลว่าเรามารู้ตัวช้าไปใช่ไหมคะว่ามีสิ่งนี้อยู่กันในตัวเรา
อืม ใช่ค่ะ
อืม
คือว่าจริงๆแล้วมัน เนยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดใครที่มีแผนว่าอยากจะมีลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะอายุต่อให้อายุน้อยยังเป็นวัยรุ่นอยู่อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ควรจะไปตรวจแบบไม่ใช่ตรวจสุขภาพทั่วไปอะค่ะแต่ว่าเป็นไปตรวจกับเอ่อคลินิกที่เกี่ยวกับการตั้งครรภ์หรืออะไรอย่างเงี้ยเลยเพราะว่ามันจะค่อนข้างที่จะเจาะลึกมากกว่าใช่
อืม อืม ป้องกันเนาะอืม
ขอย้อนถามกลับไปว่าพี่เนยแบบมารู้ตอนไหนว่าเรามีสิ่งนี้ติดตัว
อืม
เออเนยจริงๆเนยเนยรู้อยู่แล้วว่าเนยมีเอ่อมีกรรมพันธุ์เป็นเหมือนเป็นพาหะทาลัสซีเมีย
อา
ใช่แต่ว่า เนยไม่รู้ว่าเอ่อคู่ของเนยก็มี
อ๋
อืม
ใช่คือถ้าสมมติว่าเรามีแต่คู่เราไม่มีเนี่ยไม่เป็นไร
อ อย่างนี้ก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าบังเอิญว่าเราทั้งคู่มีเหมือนกันแล้วก็เป็นตัวเดียวกัน
อืม อา มันเลยแบบ
ใช่มันก็เลยไม่โอเค
พาหะแบบพาหะมารวมกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เห็นว่า ขอ ขออนุญาตนะคะ พลาดไป สอง ครั้งเลยก่อนหน้านี้
อืม
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้มีธรรมชาติ
อืม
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 มันก็ติดทุกรอบก็ติดง่ายมากแต่ติดง่ายก็หลุดง่ายเหมือนกัน
อา อ
อ๋อติด
ใช
า
ติดแล้วก็หลุด
่
อืมทางพี่ฤทธิ์ว่ายังไงบ้างคะ
อืม
ที่ว่า อุ๊ย สอง รอบแล้ว มีท้อไหมระหว่างทางพี่เนย
เออจริงๆเนยเนยแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับท้ออะไรขนาดนั้นนะคะเนยแบบเนยไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนตัวเนยเนยรู้สึกว่าเหมือนแบบเออถ้าจะมีก็มีถ้าเขาจะมาก็มาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือแต่มันเราก็แอบติดใจอยู่นิดนึงอะแหละเพราะว่าเราเรามีความเชื่อมั่นมากว่าฉันในสุขภาพดีมากนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อา อืม อืม เออ ๆ
อืม
ใช่เราก็เลยแบบเอ้ยไปหาไปหาคลินิกดีกว่า
ไปหาคลินิก แล้วทีนี้เราก็เลย ตอนนี้มีแล้วเป็นของตัวเองแล้ว ด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์ถูกไหมคะ?
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือทำ อิกซี่ ก็คล้ายๆกับเอ่อ
อืม
ไอ วี เอฟ เหมือนกัน
อืม กระบวนการมันเป็นยังไงบ้างคะ กว่าจะเป็นวันนี้
กว่าจะติด
โอ้ก็เอ่อต้องแบบเราก็คือต้องบำเอ่อเราต้องบำรุง
บำรุง
แล้วก็ต้องเอ่อฉีดฮอร์โมนกินยา
ฮอร์โมนอืม เออ
ให้ทั้งยากินยาสอดทั้งยาฉีด
เออๆ ๆ
ทุกอย่างคือแบบต้องตรงเวลาเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ๆ ๆ
อันนี้สำหรับผู้หญิงนะ
ค่ะ
แต่ผู้ชายก็คือไม่ต้องทำอะไรค่ะ
<laughs> อ้าว ผู้ชายสบายไปไหมคะ?
ผู้ชายก็สบายมากเลย
เออ
เออระหว่างนั้นคุณผู้ชายเรามีประคบประหงมเรายังไงบ้าง
ใช่
เพราะเราต้องดูแลแบบเป๊ะ ๆ นะพี่เนย
คุณผู้ชายเขาก็ใช้ชีวิตตามเดิมแหละค่ะ
<laughs>
เขาก็ออกไปลันลาของเขาอะเนาะ
อ้าวอ้าวเหรอ เออ ก็คือเราก็จะโฟกัสที่ตัวเอง
อืม
จนมีวันนี้แล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะพี่เนย?
ก็เออรู้สึกรู้สึกนับถือใจคนที่เขามีลูกหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนที่เขาแบบเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเออมันพอเรามาอยู่ตรงจุดเนี้ยเรารู้สึกว่ามันต้องเสียสละอะไรค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคือ
อื ม อืม
คือมันเหมือนมันเหมือนเราเสียสละความเป็นตัวเองส่วนหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนเราไม่สามารถใช้ชีวิตเหมือนปกติก่อนหน้านั้นที่เราเคยเป็นได้
ค่ะ อืม
ใช่ก็แต่ว่าอย่างผู้ชายอย่างเงี้ยคือเขาก็จะยังสามารถใช้ชีวิตได้แบบเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่เราอะ
อืม อื ม
ไม่ได้จริงๆเลย
อืม
อืม
แล้วทีนี้คุณผู้ชายเขาเห็นถึงความพยายามของเราแค่ไหนคะ?
เห็นไหม เขาก็ต้องเห็นแหละ
<chuckles> ต้องเห็นต้องเห็นต้องเห็นพี่เนยต้องเห็น
ไม่เห็นก็แย่แล้วนะ <laughs> เขาก็เห็นแหละอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็พยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรเขาก็พยายาม
เออเออเออ อืม
support อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
คืออย่างของเนยอย่างเงี้ยเนย เนยกับเขาอะเขาเป็นนักบินด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะเขาก็จะไม่ได้แบบว่าอยู่กับเราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ที่เนยรู้อยู่แล้วเราก็เข้าใจได้
อ๋อ อืม อืม เขาภูมิใจไหมคะในตัวพี่เนยเขาบอกว่าอุ้ยกอดกอดอะไรอย่างนี้ตลอดไหม
เขาก็คือเออของเขาก็แหละเออเขาก็
เออเหรอ
อวดคนนู้นอวดคนนี้เออ
เออคนนี้อืม คนที่อวดคือคุณสามีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมเขาไปพูดยังไงบ้างพี่เนย
เขาก็แบบว่าเขาก็แบบ บอกเพื่อนบอกทุกคนบอกทุกคนในวงเล่า
เออ เอ้ย
แม้กระทั่งคนที่เจอในร้านเหล้าที่ไม่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยก็
เอ้ย เออเวลาไปปาร์ตี้ใช่ไหม
ก็ไปบอกเขาใช่อะไรอย่างเงี้ย
เออก็แบบว่าจะเป็นพ่อคนละนะอะไรอย่างนี้เหรอ
เขาก็เขาก็ภูมิใจของเขาแล้วเขามีลูกแล้วอะไรเงี้ยอืม
เออตอนนี้ค่ะตอนนี้น้องกี่เดือนแล้วคะ
ตอนนี้สี่เข้าจะเข้าห้าเดือน
จะเข้าห้าเดือนแล้ว
ใช่ค่ะ
น้องเขาเป็นเด็กเด็กยังไงบ้างเด็กน่ารักกับเราไหม
ตอนนี้ยังน่ารักอยู่ค่ะ
<chuckles> ตอนนี้เป็นยังไม่แพ้ท้องเหรอคะหรืออะไร
แสดงว่ายังไม่มีอาการแพ้อะไรเลย
อ๋อเนยแพ้ท้องไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาแพ้
ใช่ตอนเอ่อช่วงสามเดือนแรกค่ะ
อืมแพ้ท้องยังไงบ้างคะ
ใช่
อืมถึงขั้นไหน
อ๋อสำสำหรับเนย ก็ก็หนักอยู่เหมือนกันค่ะคือเนยไม่ได้ถึงกับอาเจียนค่ะแต่ว่า
อืม
ก็คือคลื่นไส้เอ่อเหม็น
เออ
อืม
เหม็นแบบ เหม็นแบบไปไหนไม่ได้เลยเพราะว่าเหม็นไปหมดทุกอย่างเลย
เหม็นขั้นนี้คือเหม็นจนแบบรู้สึกต้องอยู่นิ่งๆต้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่ามันคือกลิ่นมัน
ทุกกลิ่นเลยใช่ไหมคะ
ทุกกลิ่นมันแรงขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เหม็นสามีตัวเอง
อุ้ยเหม็นกลิ่นหรือว่าเหม็น
ใช่
ถึงขั้นเหม็น
ออก
หน้าเหม็นอะไรไหม
ถ้าหน้าเหม็นอยู่แล้วค่ะ
<laughs> เออเออ
<laughs> ล้อเล่นนะคะ
<laughs> ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะเออ
อืมนิดนึงไม่ใช่
แต่เหม็นกลิ่นเหม็นจริง
<laughs> เหม็นกลิ่น
ใช่แต่มันมีจริงๆคือตอนแรกอะเราไม่เข้าใจว่าที่เขาบอกว่าบางคนมีอาการเหม็นสามีอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
มันจะเหม็นยังไงไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเขาก็
เออถูก
เออ
อาบน้ำเนอะเราก็คงไม่น่าจะเหม็นอะไรเงี้ย
เออ <laughs> เออ
แต่ว่ามันมีกลิ่นมันคิดว่ามันคงเป็น
กลิ่นฮอร์โมนหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
กลิ่นฮอร์โมนหรือฟีโรโมนหรืออะไรสักอย่างที่ทำให้เราได้กลิ่นแล้วรู้สึกเราจะอ้วกอะ
อ่า อ่า
เราอยู่ใกล้เขาไม่ได้แต่โชคดีที่ว่าเขาอะต้องไปบินแล้วก็อยู่ที่ซาอุช่วงสองเดือนแรก
อ๋อ
อ๋
พอดี
ช่วงที่
อ
ก็
เราแพ
เป็นช่วงของ
เป็นช่วงที่เรา
้
เขา
แพ้ท้องหนักมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็อยู่บ้านไปเขาก็อยู่ที่อื่นไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
แล้วถ้าอย่างนั้นสมมติถ้าเขากลับมาแล้วเรายังไม่หายเงี้ยเราแยกห้องนอนกันเลยไหมหรือว่า
ยังอืม
ก็แยกค่ะคือเนยก็ไปเนยก็ไปนอนที่บ้านแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็อยู่กับคุณแม่แทนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แล้วก็แบบว่าเป็นไมเกรนเนยเป็นไมเกรนหนักมากคือแบบ เป็นแล้วก็กินยาไม่ได้อีกอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราคือสามเดือนนั้นคือเนยเหมือนหายไปเลยเนยไม่ได้ออกไปไหนทำอะไรเลยคืออยู่
อืม
บ้านแล้วก็พยายามแบบอยู่นิ่งๆอย่างเดียว
อืมแปลว่าสามเดือนแรก
แล้วทางสามีก็เข้าใจไหมคะว่า เราแพ้แบบเขาไม่มีนอยเนอะแบบเหมือนหนีหน้าเขาหรือเปล่าหรือไง
อืมนอน
เขาเขาไม่ค่อยรู้หรอกค่ะเพราะว่าเขาอยู่ต่างประเทศ
อ
อ๋
<laughs>
๋อ
อ
แต่แต่ก็แบบเนยก็มีเล่าให้เขาฟังบ้างเนยก็ไลน์ไปเล่า
อืม อืม
อ่า
ให้ฟังว่าวันนี้แบบปวดหัวนะโน่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะ
อืม อืม อืมแปลว่าสามเดือนแรกก็ไม่ได้นอนกับคุณสามีในห้องเดียวกันเลย
อืม
ไม่ค่ะเพราะว่าเขาแบบเขาต้องไปประจำอยู่ที่ซาอุใช่
เขาก็ไปบินอืมก็เลยไม่ได้เจอกัน
อืม
ก็เลยไม่ได้เจอกันก็โชคดีของเขาไปค่ะ
โชคดีของเขา
ใช่
โชคดีของเขาแปลว่าถ้าเจอกันปุ๊บเราจะมีการ
โชคดี เหม็น
อาอารมณ์มาเลยใช่ไหมทุกอย่างมาเลยใช่ไหม
ก็นิดนึงแหละค่ะ
<laughs> อืมแปลว่าตอนนี้เรารู้ซึ้งถึงความเป็นแม่มาครึ่งทางแล้วนะพี่เนยนะ
ก็คิดว่าน่าจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเพื่อนๆบอกว่าเอองานจริงมันเริ่มหลังคลอดเนอะ
อืม เอ
เอ
เออ
อ
อ
ใช่ตอนเนี้ยบอกเบาสุดแล้วแหละเนยบอกหรอโอเค
เออ มันทำให้เรารู้สึกดีไหมคะคำพูดนี้
เออ
มันทำให้เรารู้สึกเตรียมใจค่ะใช่เราก็เตรียมใจแต่จริงๆเนยก็
อ่า อืม
เตรียมใจมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าคือเนยอ่ะจริงๆแล้วเนยเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวชอบอิสระชอบ
อืม อ่า
อืม
แบบสันโดษอะไรเงี้ยเนยกังวลมากเรื่องการมีลูกอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าคือมันหมายความว่าเราไม่สามารถจะแบบ
ค่ะ อิสระให้เหมือนเดิมเนาะ
อยู่ดีจะแบบเออวันนี้ฉันอยากอยู่เงียบๆคนเดียวได้แล้วอะไรเงี้ยมันไม่สามารถทำได้
อืม
เออ
แล้วไอ้อย่างอยู่กับแฟนอยู่กับสามีอย่างเงี้ย
อืม
วันไหนเราอยากอยู่คนเดียวเราเบื่อเบื่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปอยู่ของเราคนเดียวได้อะแต่
<laughs>
อืม
ว่า
เออ
มีลูกแล้วอะ
ไม่ได้เนาะ
เราจะทำยังไงเราจะบอกลูกลูกวันนี้แม่อยากอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
อยู่คนเดียวไม่ได้
เออมันก็คงพูดไม่ได้เนอะเออ
อื ม
อืมแล้วนอกจากการเตรียมตัวเตรียมใจแล้วเรามีเรื่องเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรอย่างเงี้ยเราเริ่มแบบมีความสนใจเริ่มมองหานู่นนี่นั่น
อ่า ซื้อเริ่มซื้อเริ่มอะไรยังคะ
อ๋อตอนนี้หน้าฟีด
อะไรอย่าง
Instagram ก็คือเต็มไปด้วยของเด็กเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่
อืม
อืมตอนนี้ก็เตรียมเตรียมบ้างแล้ว
ตอนนี้ เด็กผู้ชายผู้หญิงเหรอคะของที่จะซื้อมาค่ะ
ไม่บอกค่ะ
<laughs> ตอนนี้คือยังยังไม่เฉลยเพศลูก
เออหลายคนอยากรู้
ยังยังค่ะ
แต่ว่ารู้อยู่แล้ว
แต่รู้
ใช่แต่ว่ารู้แล้ว
จะมีคอนเทนต์ที่มาเฉลยไหมคะใกล้ๆวัน
เออกำลังคิดอยู่
อืมอุ้ยก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าสอง two four zero อ่ะอันนี้คือลูกแฝดเหรอคะหรืออะไร
อ๋อ ค่ะ ไม่ใช่แฝดค่ะเออทุกคนมีคนเข้าใจผิดเยอะเหมือนกันคืออย่างนี้
เออ เออเออยังไงครับ
อืม
คือเนยอ่ะนับนับรวมหมาของตัวเองเป็นใช่มีน้องหมามาก่อนตอนแรกก็มีเนยพี่ฤทธิ์แล้วก็น้องหมาเป็นสามอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ก็มาอีกคนนึงก็เป็นสี่อะไร
อ๋อน้องหมาด้วย อ๋อ อ๋อ อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ลูกแฝดนะคะ
<laughs> ถ้าสมมติว่าเราตั้งใจมีคนเดียวอยู่แล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะคือตัวเนยอ่ะตัวเนยอยากมีคนเดียว
อ่า
ใช่แต่ว่าพี่ฤทธิ์อะเขาก็อยากมีอีกคนนึง
อื
อืมแล้วเราอยากได้ผู้หญิงผู้ชายส่วนตัวเรา
ม
เนยอยากได้ผู้ชายค่ะ
พี่ลินล่ะคะ
ค่ะ
พี่ฤทธิ์อยากได้ผู้หญิงค่ะ
อ๋อ
อ๋อก็แปลว่าครั้งนี้อ่าก็อาจอาจจะจะสนองความต้องการของใครสักคนก่อนอีกครั้งหนึ่งก็จะมีอีกถูกไหม
ค่อยว่ากันค่ะ
<laughs> ค่อยว่ากันอืมตอนนี้เราเตรียมตัวเตรียมใจถึงขั้นไหนแล้วคะเราปูอนาคตของน้องยังไงแล้วบ้าง
จริงๆจริงๆเนยไม่ได้เนยไม่ได้แบบว่า plan อะไรให้ลูกขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเพราะว่าเนยรู้สึกว่าเนยอยากให้เขาแบบว่าเกิดมาแล้วก็มีแบบ
ยาว อืม
freedom ในตัวเองอยากจะทำอะไรอยากจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อยดูแบบระหว่างทาง
อืม
along the way ว่าเฮ้ยเขาอะ
อืม
มีความชอบไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็คอยสนับสนุนเขาไปแล้วก็แค่ไกด์เขาอะไรในบางอย่างเท่านั้นเองไม่อยากจะแบบไป
อืม อืม อืม
fix แล้วก็เหมือนคิดเอาไว้ล่วงหน้าว่าแบบ
อืม อืม
ลูกฉันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยมันเป็นความคาดหวังแล้วเนยกลัวว่า
เออ
ความคาดหวังของเราอะที่เราคิดว่าเราจะไม่กดดันลูกสุดท้ายเราก็จะไปกลายเป็น ความคาดหวังที่กดดันลูกในอนาคตเราไม่อยากให้เป็นอย่าง
อืม
อืมอืมแต่
นั้นใช่
ท่าทางน่าจะเป็นลูกคุณแม่น่าจะไปทางทิศทางคุณแม่
อืมใช่
ลูกชาย
อื
เออ
ม ไม่บอกค่ะ
เพื่อนเพื่อนๆเห็นความแตกต่างของเราไหมเรามีความเป็นแม่มาแล้วนะตอนนี้พี่เนยเพื่อนเพื่อนบอก
หรอไม่รู้อะ
เพื่อนเพื่อนๆมีชมไหม
เพื่อนเหรอจริงๆยังไม่ได้เจอเลยค่ะ
อ๋อพี่เนยพี่แจมพี่แจมไม่ไม่ได้เจอ
เจอก็เจอแบบเจอพี่พี่พี่น้องกันเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
อืม
ยังแบบไม่ได้แบบว่านัดเจอเพื่อนหรืออะไรแต่ว่าก็คุยคุยในไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า คุยคุยกันอยู่โอเคค่ะอ่ะ
แล้วกำหนด
เวลาถ้าถ้าสมมติเกิดมาเลี้ยงเองเลยใช่ไหมคะคราวนี้
ก็เลี้ยงเองค่ะใช่คือแบบว่าเออ
อืม
เราก็อยากจะเลี้ยงเขาในแบบที่ที่เราอยากจะเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าก็อาจจะมีแบบมี
อืม
nanny คอยช่วยอะไรอย่างเงี้ย
นั่นนี่ช่วย
แล้วกำหนดมีกำหนดคลอด
ก็มีคลอดเดือน
ประมาณเอ่อช่วงมกรา
ช่วงมกราต้นปีหน้าเลยโอเค
ใช่ค่ะ ใช่ต้นปีหน้า
ปีใหม่
อ่า พอดีเราอ่าสัมภาษณ์ในวันแม่เดือนแม่
อืม
อวยพรแม่หน่อยค่ะทั้งอวยพรตัวเองแล้วก็อวยพรคุณแม่ที่จะตั้งครรภ์
อืม
อ่าก็ ขอให้คุณแม่ทุกๆคนเอ่อแข็งแรงสุขภาพดีนะคะแล้วก็มีความสุขค่ะแล้วก็เอ่อ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ เข้มแข็งนะคะทุกๆคน <laughs> หลอกตัวเองหรือเปล่า
<laughs> โอเคนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ